สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ จะมาอัปเดตต้นโพ จากกองขยะนะครับ ต้นนี้นะครับ เพื่อนๆคงจำกันได้นะครับ ก็ แจ๋วเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูอีกข้างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าให้ดูนะครับ ก็นี่เลยนะครับ กิ่งหนึ่งเขาก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้โดนฝนด้วย แล้วก็กิ่ง2มาแล้วนะครับ ส่วนกิ่ง3ก็มาแล้วนะครับ นี่ครับ กิ่ง3นะครับ3ก็อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะตั้งยอดไปเดี๋ยวค่อยตัดทดค่อยว่ากันนะครับ
สบายจนเอาเว้ย
ก็ถือว่าโตเร็วเลยนะครับ เป็นไงครับ จาก กองขยะนะครับ
ครับ
ขี่รถผ่านผมก็เก็บมานะครับเป็นกำลังใจให้มือใหม่นะครับ ถ้าเห็นก็ เห็น ต้นโพข้างทางก็ดึงมาเลยนะครับ ผมรับประกันว่าไม่ตายนะครับ ถ้าทำดูคลิปเก่าๆผมนะครับทำตามที่ผมทำนะครับ ไม่ตายแน่นอน 100% นะครับเนี่ยครับ ไม่มีดินนะครับ ได้มาแต่ตอแล้วก็มาตัด ได้3กระถางนะครับ ตัดออกเหลือแค่นี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ชมกันนะครับ
งานนี่ห้องฮะ
ขอบคุณครับ